มันสำคัญอยู่ที่ภาชนะนะ คือใจนะเป็นภาชนะสำคัญ พระพุทธเจ้ารับสั่งอะไรออกมาจากพระทัยพระทัยที่บริสุทธิ์บริสุทธิ์ แล้วขันออกมาก็ ที่ภาชนะที่รองรับมันก็มีแต่ส้วมแต่ฐานไปซึ่ง แล้วมันก็เลอะเทอะไปตามหมดธรรมะก็เลยกลายเป็นส้วมเป็นฐานไม่มีความหมายอะไรพระพุทธเจ้าสอนโลกมานี่ประมาณเท่าไหร่แล้ว 2,500 กว่าปีเนี่ยนะ ออกจากพระทัยที่บริสุทธิ์ล้วนๆที่มีคุณค่าสูงสุดสูงสุดออกมาก็มา ลงมาที่ภาชนะรับก็มีแต่ส้วมแต่ฐานที่นี่ทำที่นี่ลงไปหาส้วมหาฐานจะเป็นยังไง มันก็เลอะเลอะไปตามกันฟังก็ฟังไปด้วยความเลอะเลอะเทอะเทอะปฏิบัติแบบเลอะเลอะเทอะเทอะไปหมด อย่างนี้ที่ศาสนาถึงไม่มีความหมายเมื่อลง เข้าส้วมเข้าฐานถ้าภาชนะเป็นภาชนะที่รับรองธรรมเต็มเหนียวอยู่แล้วมันก็เข้ากันได้ปั๊บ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 ยิ่งธรรมสูงเท่าไหร่ธรรมนี่ที่ออกลงไปรับกันนั่นก็เด่นขึ้นเด่นขึ้นเด่นขึ้น เชิดชูหัวใจผู้ฟังยกหัวใจผู้ฟังขึ้นเรื่อยเรื่อย เด่นเด่นเด่นดวงเลิศโลกนั่น นี่เราทำพระพุทธเจ้า ถ้าลงในส้วมในฐานก็กลายเป็นคลุกเข้ากับส้วมกับฐานไปเสีย ฟังเทศน์ควรฟังกิเลสหนาปัญญาหยาบไม่สนใจในอรรถในธรรมมันก็เป็นเท่ากับส้วมกับฐานนั่นแหละ ไม่ได้สับได้แสงได้เรื่องได้ราวฟังไปก็ไปอย่างนั้นนะ ไม่มีคุณค่าธรรมเพราะมันเข้าไปคลุกเข้ากับส้วมกับฐานแล้วส้วมฐานไม่ใช่สิ่งที่มีคุณค่าอะไรนะ อันนี้ลงไปก็เลยไปเจอกันเข้าก็เลยกลมกลืนเป็นเดียวกันกลายเป็นส้วมเป็นฐานสำหรับปุถุชนทั่วไปหมดผู้หนาด้วยกิเลสนะกิเลสก็คือส้วมคือฐานจะเป็นอะไรไปอย่างพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นท่านแสดงไว้นั้นว่า ธรรมของพระพุทธเจ้า สิงสถิตอยู่ในหัวใจของคนมีกิเลสก็กลายเป็นธรรมปลอมไป พระเจ้าก็เป็นธรรมอันเลิศเลอ ท่านออกมาจากไหนนี่ถอดมาจากหัวใจท่าน ท่านพูดอย่างนั้น คนก็ถกเถียงกันเห็นไหมล่ะพวกส้วมพวกฐานมันก็ขยี้ขยำธรรมนะ อ๋อก็ธรรมก็เป็นของบริสุทธิ์ สุดส่วนแล้วมันจะเป็นธรรมปลอมไปได้ยังไงเหรอคือธรรมของพระเจ้าบริสุทธิ์สุดส่วนก็จริงแต่เวลาไปคู่เข้ากันกับจิตใจของปุถุชนมันก็กลายเป็นธรรมปลอมไปท่านว่างี้นะ นี่ก็มาเถียงกันว่าก็ทำเป็นของจริง เขาไปคุกเข้ากันนั้นมันก็เป็นของจริงนะ ทางนี้มันก็โมโห มันก็ใส่ซะบ้างแบบที่ เอานี่ช่วยนี่เป็นส้วมเป็นฐานเต็มอยู่นี่แล้วเอาอาหารไปคุกเข้านี่จะกินได้ไหมแล้วก็ว่างั้นที เอาอันนี้อาหารก็เป็นอาหารแล้วส้วมเป็นส้วมแล้วมันจะปลอมไหมหรือไม่ปลอมถ้าไม่ปลอมจะกินได้ไหมมันก็ไม่กินได้ก็นั่นแหละมันปลอมอยู่ตรงนั้นนั่นแน่เอาตรงนั้นแล้วเข้าใจไหมผู้กำกับเราตอบเองมันคันฟันนะ เอาให้สดๆสดๆร้อนๆมัน ก็มันค้าเข้าแล้วของที่ควรจะรับทานตกลงอะไรเข้าไปนี่มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรรับทานแล้วใช่ไหมล่ะนั่นมันก็เป็นอย่างนั้น หลวงปู่มั่นท่านพูดเนี่ย เราก็มาขยายความเอาอีกเพราะท่านพูดส่วนรวมทีเดียวเลยว่าธรรมของพระพุทธเจ้าที่บริสุทธิ์สุดส่วนนั้นเมื่อเขาสิงสถิตอยู่ในปุถุชนก็กลายเป็นธรรมะปลอมไปท่านว่ากลางๆอย่างนี้เวลาเราแยกออกไป พระอริยเจ้าก็มีหลายขั้นธรรมมีหลายขั้นนะ ปุถุชนก็หนาแน่นมันสิงสถิตอยู่กับปุถุชนล้วนๆแล้วก็เป็นธรรมปลอมล้วนๆนะถ้าไปสิงสถิตอยู่ในพระอริยเจ้าตั้งแต่ขั้นโสดาไปก็มีส่วนจริงส่วนปลอมสับกันไปละเอียดไปถึงอสกิทาคาอนาคาธรรม ก็ละเอียดไปละเอียดไปจริงไปยิงไปถึงอรหันต์และจริงสุดส่วนเนี่ยมันก็เป็นอย่างนั้น คำว่าธรรมมีหลายขั้นของธรรม จิตใจของคนก็มีเหลื่อมล้ำต่ำสูงต่างกันที่เป็นภาชนะสำหรับรับธรรม เพราะงั้นจึงเป็นตักเป็นไฟไม่ได้เป็นอันเดียวกันทีเดียวคำว่าปลอมความล้วนๆก็มีและปุถุชนล้วนๆเรียกว่าปลอม ถ้าเข้าขั้นอริยะตั้งแต่โสดาขึ้นไปก็ค่อยจริงแทรกกันเข้าพระสกิทาคาแทรกกันเข้าธรรมแทรกเข้าหนาเข้าถึงอนาคาก็ยิ่งหนาเข้าธรรมถึงอรหันต์สุดส่วนบริสุทธิ์เต็มที่นั่น ธรรมเป็นขั้นๆตอนตอนนอน ลูกหลานเดี๋ยวพาไปเรียนหนังสือครูอาจารย์พามาก็ ให้นำไปปฏิบัตินะ อันนี้เราก็ไม่ค้านแม้เราตัวเท่าหนูก็เป็นแบบของหนูนั่นแหละพระพุทธเจ้าก็แบบของพระพุทธเจ้าศาสดาองค์เอกเป็นแบบแผนของศาสดาองค์เอกที่เป็นคติตัวอย่างแก่โลกเรื่อยมา จนกระทั่งท่าน ทำรูปเรากราบไหว้บูชานี่ก็คือรูปของพระพุทธเจ้าเนี่ย คติตัวอย่างทุกอย่างออกมาจากพระพุทธเจ้าที่เป็นแบบฉบับเรื่องเหล่านี้ก็เป็นแบบฉบับมาตั้งแต่ครั้งองค์ศาสดาทีนี้มาเป็นแบบฉบับในสมัยเหล่านี้ควรจะยึดได้ยังไงมันก็ไม่ขัดกันอย่างที่ว่าหยดน้ำบนใบบัวอย่างนี้นะเราจะค้านใครว่าเราไม่ค้านแต่ว่าเราเป็นคนมักใหญ่ไฟสูงเราก็ไม่มี คือไม่ค้านเห็นด้วยแล้วขออย่างนั้น เราจะกลายเป็นคนมักใหญ่ไฟสูงอย่างนี้เราก็ไม่มี แต่ว่าการค้านทำที่สอนไปแล้วไม่มีที่คัดค้านเนี่ย ก็จะคัดค้านที่ตรงไหน หนูตัวหนึ่งก็เป็นหนูตัวหนึ่งเต็มตัวว่าไง ช้างตัวหนึ่งก็เป็นช้างเต็มตัวหนูเต็มตัวสัตว์ทุกประเภทเต็มตัวของเขาเอง อันนี้เรื่องนิสัยวาสนาบุญญาภิสงสารของคน มีหนักมีเบามากน้อยต่างกันก็เป็นตามสัตว์ตามส่วนของตัวเองเช่นศาสดาองค์เอกก็เป็นคติตัวอย่างแก่โลกทั้งสามเลย ฉะนั้นก็ลองลงมาลองลงมา การที่พี่น้องลูกหลานทั้งหลายนำไปเป็นคติตัวอย่าง นี่เราก็ก้าวเดินมาแล้วถ้าว่าผิดเราก็ต้องผิดไปแล้ว เราไม่ได้ผิดเป็นที่แน่ใจโดยลำดับมาตั้งแต่ล้มลุกคลุกคลานตะเกียกตะกายจะเป็นจะตายก็เป็นคติตัวอย่างมาที่ผลที่ได้มาจากวิธีนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือเหตุบำเพ็ญมายังไงผลได้มาเป็นลำดับลำดาก็ไม่มีที่ต้องติเหตุคือการกระทำของเรา ว่าสมควรหรือไม่ที่จะรับผลเช่นนั้นเช่นนั้นขึ้นมาก็สมควรต่อกันเป็นลำดับจนกระทั่งผลเป็นที่พอใจก็เหตุก็เป็นที่พอใจมาแล้ว เมื่อเหตุไม่หนุนให้เต็มที่แล้วผลจะเต็มที่ได้ยังไงนี่เราก็ดำเนินมาแล้ว ถ้าเราจะต้องติใน หนังสือเล่มนี้ที่จะเอาไปเป็นคติตัวอย่างก็ต้องติเราซึ่งเป็นตัวเหตุนี่นั่น การดำเนินของเราก็ไม่มีที่ต้องติเท่าที่ปฏิบัติมาผลไม่มีที่ต้องติจะมาต้องติเหตุที่ตรงไหนนั่น นี่เราจึงว่าเราจะคัดค้านก็ไม่มีทางที่จะคัดค้านเพราะทำเป็นธรรมแท้ เรามีจะเห็นด้วยที่เราเห็นด้วยไปก่อนแล้วด้วยการปฏิบัติของเราก็มีเท่านั้นผู้ใดจะนำไปปฏิบัติก็ปฏิบัติการเทศนาว่าการแล้วไม่ได้แบ่งสรรปันส่วนเอาผลรายได้รายเสียจากผู้หนึ่งผู้ใดนี่ตั้งแต่ผู้ที่ได้ยินได้ฟังแล้วจะนำไปเพื่อปฏิบัติตามนั้นผลมากน้อยก็เป็นประโยชน์ของตนเองเท่านั้นสำหรับเราเราไม่มีอะไรเหมือนเราก็บอกแล้วเราไม่มีอะไรกับใคร มายกมายอก็เท่านั้น มาติฉินนินทาก็เป็นปากของตัวเองยกยอก็ปากของผู้พูดออกมาเอง ตำหนิติเตียนก็ปากคนนั้นเองมันก็เสียที่ปากของนั้นได้ที่ปากตรงนั้นเองมันไม่ได้ได้จาก ที่อื่นที่ใดนะได้จากปากของตัวเองเป็นข้าศึกต่อตัวเองก็คือปากพูดไม่สังรวมระวังพูดอะไรก็พูดไปสุ่มสี่สุ่มห้าภัยก็เกิดขึ้นจากปากเผาหัวใจตัวเองนอกจากนั้นยังไปแผดเผาหูคนอื่นให้จิตของเขาเศร้าหมอง มืดตื้อไปด้วยก็มีเยอะนั่น พูดที่ดีก็เป็นประโยชน์แก่ตนเองแล้วก็ยังทำประโยชน์ให้คนอื่นได้รับจากการได้ยินได้ฟังอีกนั่นมันก็เป็นขั้นขั้นตอนตอนสำหรับสิ่งที่ชมที่ตินั้นเป็นธรรมชาติกลางๆไม่เข้าใครออกใคร พระพุทธเจ้าที่บริสุทธิ์แล้วท่านไม่เข้าใครออกใครใครตำหนิติชมพระองค์ก็เคยมาแล้วถึงขนาดเขาจ้างวานคนไปด่าพระพุทธเจ้าก็เห็นอยู่แล้วในคัมภีร์ เสด็จไปบิณฑบาตที่ไหนก็ถูกเขาด่าเขาว่าไอ้อูฐไอ้ลายหัวโล้นโกนคิ้วทุกอย่างว่าไป ไอ้ขอทานเลย มันก็เฉยไปเดียวมันไม่สนใจพระอานนท์ที่มีกิเลสอยู่นั่นเองเดือดร้อนวุ่นวาย ขอทูลอาราธนาพระเจ้าเสด็จไปโปรดบ้านอื่นเมืองอื่นที่เขาไม่ตำหนิติฉินนินทาอย่างนี้ พระองค์ก็คงถ้าเป็นอย่างเราก็เรียกว่ารำคาญหู แล้วจะไปบ้านไหนละอานนท์ไปบ้านโน้นถ้าบ้านโน้นเขาก็มีปากเหมือนกันถ้าเขาว่ามาเราก็มีหูเหมือนกันเขาตำหนิมาเราจะว่ายังไงไปบ้านนั้นเขา เรียกว่าไงมันก็เหมือนกันเนี่ยไปบ้านนั้นตำหนิก็ไปบ้านนั้นสุดท้ายก็โลกแคบไม่มีที่อยู่เพราะมีที่ตำหนิติเตียนและเชยชมทั่วโลกดินแดน เรื่องจากดีกับชั่วมันมีอยู่ด้วยกันไปที่ไหนมันก็มี เราจะไล่ไปโยทั้งบ้านนั้น ทำบ้านนั้นเขาตำหนิแล้ว เขาด่าแล้วจะว่าไปบ้านนั้นแล้วบ้านนั้นเขาด่าแล้วว่าไงสุดท้ายไม่มีบ้านอยู่นั่นเฮ้ยอานนท์จะไปคิดอย่างนั้นนะ เรื่องนี้เป็นเรื่องของโลกสงสาร โลกธรรมแปดมันมีอยู่อย่างนี้ประจำโลกได้มาเสียไปนินทาสรรเสริญสุขทุกข์ มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศเป็นอยู่นี่ทั่วๆไปแหละนี่ ไปที่ไหนมันก็มีอย่างเดียวกันเนี่ยหรือไม่ควรไปให้ดูเจ้าของชำระจิตใจเจ้าของ มันบกพร่องตรงไหนให้แก้ไขดัดแปลงจุดที่บกพร่องเราก็สมบูรณ์ไปในตัวของเราเอง ท่านก็ยกองค์ท่านขึ้นมาสำหรับเราแต่คนเหมือนกับช้างที่ก้าวเข้าสู่สงครามไม่พรั่นพรึงต่อลูกศรที่จะมาจากทิศทั้งสี่ เราตั้งหน้ารบเท่านั้นนั่นว่างั้น ตั้งหน้ารบก็คือตั้งหน้าดำเนินด้วยความเป็นธรรมประจำองค์ศาสนาเท่านั้นเอง พระพุทธเจ้าไม่เห็นว่าอะไร เรื่องความตำหนิติชมมันมีอยู่ทั่วไปนั่นแหละว่า แต่มันอยู่ เกิดที่ไหนมันก็ไปเป็นผลที่นั่นเกิดจากปากไก่ก็เป็นผลที่นั่นไม่ว่าเกิดทางดีทางชั่วเกิดจากปากที่พูดดีพูดชั่ว มันก็เป็นผลย้อนเข้ามาหาผู้ทำ ผู้ทำก็คือผู้เป็นต้นเหตุ เหตุเกิดที่ไหนผลมันก็เกิดที่นั่นเนี่ยมันก็มีเท่านั้นเอง เราจะไปมองดูตั้งแต่นอกๆใครว่าที่ไหนก็มีแต่จะแว่แว่จะเขาเสียงไม่ดูหัวใจเจ้าของ หัวใจเจ้าของบกพร่องมันถึงไปโกรธให้เขานั่น ถ้าใจไม่บกพร่องไม่โกรธ เขาจะดุจะด่าจะว่าอะไรก็เฉยเหมือนหมาปล่อยหำเข้าใจไหมหมาปล่อยหำถ้าไม่เข้าใจไปดูหำ ไอ้หยองมันที่มันนุ่งผ้าเมื่อไหร่สักทีมันเฉยของมันไปอย่างนั้นแล้ว ใครก็เรียกก็รู้ว่ามันหมาแล้วไปสนใจกับมันอะไรเนี่ย อันนี้มันก็อย่างนั้นเลย ใครว่าที่ไหนก็ไปดูตั้งแต่นอกไม่ดูเจ้าของที่บกพร่อง เราไม่พอใจในความไม่พอใจคือเราเองนี่ยังบกพร่องจุดนี้นะแก้ตรงนี้พอแก้ตรงนี้แก้กันไปแก้ไปใครว่าอะไรก็มันก็เฉยมันพอแล้วแก้ดีแล้วไปที่ไหนก็สบายไปหมด แต่ถ้าแก้ตัวไม่ได้ไปไหนทุกข์ทั้งนั้นแหละคนเรา ขอให้แก้ที่ตัวบกพร่องที่ตัวนะ อย่าไปเข้าใจว่าเขาตำหนิเราว่าเขาไม่ดีเขาชมว่าเราเขาดีอย่างนั้นใช้ไม่ได้ต้องดูตัวของเราเองเขาตำหนิเราว่าไม่ดีเราไม่ดีตรงไหนอย่างที่เขาว่าถ้าเป็นอย่างเขาว่าจริงแล้วก็แก้ตรงนั้นเสียเนี่ย เขาชมว่าดีหรือไม่ดีก็พิจารณาตัวเองตลอดเวลานี่เรียกว่าผู้มีธรรมในใจ เรื่องดีเรื่องชั่วจะเข้ามาสู่ใจใจจะเป็นผู้รับทราบได้ทั้งหมดแล้วควรแก้ไขถอดถอนและแก้ ควรส่งเสริมไปเรื่อยนั่นเรียกว่าผู้ปฏิบัติตน ทำมาอย่างนั้นไม่ใช่ผู้ปฏิบัติธรรม ไปคอยเอาตั้งแต่ความดีความชอบความชมเชยสรรเสริญจากปากคนหูคนใช้ไม่ได้นะต้องดูตัวเองเอาจากตัวเองสิเขาตำหนิมายังไงยังไงนั้นเป็นเหมือนกับครูเหมือนกับอาจารย์ เตือนเราสอนเราบกพร่องตรงไหนตรงไหนเราแก้ตรงนั้นไปเรื่อยๆ คนเรามันก็ดีไปเรื่อยๆนั่นแหละ เมื่อมันถึงดีเต็มที่แล้วนี่จะตำหนิหรือชมมันก็เท่ากัน เป็นส่วนเกินทั้งหมด เขาชมมามันก็เกินเทียนน้ำเต็มแก้วแล้ว ชมเชยเขาสรรเสริญก็มีน้ำหนักเท่ากันเป็นส่วนเกินอย่างเดียวกัน ไหลล้นออกอย่างเดียวกันหมดนั่น ถ้าพอจิตพอใน สภาวะธรรมทั้งหลายแล้วก็เป็นอย่างนั้นก็เป็นธรรมทั้งแท่ง หากเป็นธรรมชาติเอง จะบังคับให้มันติดมันก็ไม่ติด ถ้าจิตพอตัวแล้ว บังคับให้ดีกว่านั้นก็ไม่มีให้ชั่วกว่านี้ก็ไม่มี เรียกว่าจิตพอตัวแล้ว หนังสือเล่มนี้ก็พอจะเป็นประโยชน์แก่ชาวพุทธเราบ้างแล้วนะ คันถ้าว่าจะสมก็สมกับความเสียสละของเรา ที่ถึงขนาดที่ว่าเป็นก็เป็นตายก็ตายนี่ ติดแนบอยู่กับความเพียรเลย นี่เราติดแนบมาตลอดถึงในพูดย้อนพูดถึงเรื่องการพิจารณาย้อนหลังของเรา ตั้งแต่ประกอบความเพียรมาจนถึงที่ยุติกันเนี่ย การประกอบความเพียรเราได้มีความอ่อนแอท้อแท้เลวไหลหรือถอดถอนตนเอง ด้วยความอ่อนเปียกไปอย่างนั้นมีที่ตรงไหนเนี่ย มันไม่มีก็บอกไม่มีเนี่ย ก็ได้ชมเจ้าของโอ้มันไม่ถอยนะ ถึงจะล้มลุกคลุกคลานขนาดไหนจะเป็นจะตาย ไม่ถอยอยู่ตลอดเวลามันถึงได้มาถึงอย่างนี้นั่น ถ้าถอยเสียที่ไหนแล้วก็จมไปเลยนี่ คือไม่ถอยนี่ก็ได้ชม ความหมายมั่นปั้นมือ พูดให้เต็มยศก็คือว่าความหมายมั่นปั้นมือต่อมรรคผลนิพพานต่อแดนอรหันต์นี่เต็มหัวใจ เพราะฉะนั้นจึงไม่มีอะไรอ่อนนะ ร่างกายมันจะไปไม่ได้อย่างที่เคยพูดให้ฟังเอาไปไม่ได้อยู่ซะก่อนสิ ใจไปได้อยู่ใจต้องไปนั่น มันก็หมุนติ้วติ้วของมัน นี่แหละด้วยอำนาจแห่งความมุสาพยายาม มันฝ่าฝืนอุปสรรคไปได้โดยไม่ต้องสงสัย ถ้าเราไม่ฝ่าฝืนไม่โต้ตอบหรือไม่รบรากันแล้วมีแต่แพ้โดยแต่เดียวใช้ไม่ได้เลยนะ ต้องสู้สู้ตลอด ผลอย่างการต่อสู้สู้กับการฆ่าศึกศัตรู ได้มาคือความสุขความเบาใจของเรา เช่นมันจะไปทำความชั่วไม่ให้ทำนะ เอามันจะไปก็ทำไปไปแต่ใจ ใจยังห้ามไม่ได้ไม่ให้ ร่างกายไม่ให้ไปเอาใจไปจะไปให้ไปเวลายังห้ามใจไม่ได้นะ พอหนักเข้าหนักเข้าห้ามได้ทั้งใจ ใจก็ไม่ไป พอแยบออกมานี่ว่าจะเป็นทางดีทางชั่วประการใดมันจะทดสอบกันทันทีทันที นี่เรียกว่ามันทันกันสติปัญญาจะรอบตัวรอบตัวพอแยบมาทางชั่วหรือทางดีมันจะรู้ทางดีก็เป็นสิ่งที่เราเสริมไว้แล้วมันก็หนุนกันทันทีถ้าเป็นทางชั่วปัดออกทันที ทันทีทันทีนี่เข้าถึงใจแล้วเป็นอย่างนั้นแต่ส่วนร่างกายก็ต้องอาศัยใจบังคับ คิดที่แรกใจมันดื้อ เอาถ้าใจดื้อเอามันอยากคิดแต่มันคิดไปแต่เราจะไม่ไปตามที่มันคิดว่าอยากไปแล้วไม่ไปตามนั้นเนี่ย ห้ามเอาใจอันหนึ่งห้ามร่างกายไว้ไม่ให้ไปไม่ให้ทำสิ่งชั่วทั้งหลายเอามันอยากทำในจิตก็มันคิดเอาห้ามมันไม่ได้เอาห้ามมันคิด สิ่งที่ห้ามได้คือการทำตามความคิดไม่ให้ทำนั่นไม่ให้พูดนั่น เอาตอนนี้ก่อนต่อมาก็คิดก็ไม่ให้คิดพูดก็ไม่พูดมันบังคับเข้ากันได้จนกระทั่งแยบปั๊บมารู้ทันทีขาดสะบั้นไปเลยนั่นเห็นไหมล่ะ การฝึกฝนอบรมจิตใจดีอย่างนั้นนะ ดีเป็นขั้นเป็นตอนเป็นขั้นเป็นตอน แล้วอยากเข้าไปเท่าไหร่ทำยิ่งจ้าขึ้นจ้าขึ้นกำลังบังชาความเฉลียวฉลาดแหลมคมทุกอย่างอยู่กับธรรมหมด กิเลสนี่หมอบหมอบเรื่อยถึงขนาดที่ได้คุยเขี่ยวขุดค้นบางทีมันเราก็เคยพูดมันเป็นในจิตนี่ เอาซะจนกระทั่งปรากฏว่ากิเลสนี้ไม่มีเลยในหัวใจคือมันหมอบ ส่วนละเอียดมันยังหมอบอยู่ด้วยนะไม่เพียงส่วนละเอียดเฉยๆมันยังหมอบยังหลบยังซ่อนอยู่ มันก็แสดงตัวขึ้นมาเถอะอันหนึ่งฮะ มันไม่ใช่สำเร็จแล้วเหรือ มันเป็นพระอรหันต์น้อยๆขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเป็นพระอรหันต์น้อยๆขึ้นมานี่เนี่ยมีกิเลสในตัวทั้งที่ไม่เชื่อมันนั่นน่ะมันมีอันหนึ่งแทรกขึ้นมาเหรอมันไม่เป็นพระอรหันต์น้อยๆแล้วเหรือ นี่เวลากิเลสมันหมอบ ทั้งที่เราไม่ได้เชื่อมันนะ มันยังมีอันหนึ่งที่มันคอยฟัดคอยเวียงคอยจับกันอยู่มีถ้ามันขาจับที่ไหนมันก็เงียบเงียบฮะมันไม่ใช่เป็นพระอรหันต์น้อยๆแล้วเหรือ คิดมันคิดของมันเฉยๆนะแต่ความสำคัญเราไม่ได้เป็นไปตามนั้นก็รู้อยู่ว่ามันยังไม่หมดเพียงว่ามันละเอียด ถึงขั้นที่ว่าฮะไม่จะเป็นพระอรหันต์น้อยๆองค์หนึ่งขึ้นมาแล้วเหลือ สักเดียวเสือใหญ่ก็โผล่ขึ้นมานี่อรหันต์น้อยดูเข้าใจไหมนี่อรหันต์น้อยลายพาดก่อนนี่นะซัดกันเลยนั่น จะใหญ่ขนาดไหนก็เถอะ ถ้าลงสติปัญญาขั้นนั้นแล้ว จะว่าแต่เสือโคร่งปู่เสือโคร่งมาก็พังกันหมดนั่นแหละ นี่ถึงขั้นสติปัญญาที่เกรียงไกรพับเท่านั้นขาด ขาดฟังที่พี่น้องทั้งหลาย ในเวลามันหนามันแน่นอยู่เราขาดสู้มันไม่ได้นะหงายตลอดเลยเวลาธรรมะ เกรียงไกรแล้วเนี่ยกิเลสมีแต่หงายทั้งนั้นไม่หงายขาดสะบั้นไปเลย นิพพานได้อยู่ชั่วเอื้อมชั่วเอื้อมชั่วเอื้อม เพลินไม่มีวันมีคืนมีปีมีเดือนหมุนติ้วติ้วอยู่ภายในที่จะให้หลุดให้พ้นให้หลุดให้พ้นนั่น ถึงกาลเวลาของธรรมมีกำลังแล้วเป็นด้วยกันในหัวใจทุกคน ใครไม่มีหญิงมีชายขอแต่ใช้ความมุสาพยายามซึ่งไม่มีเพศเหมือนกัน ใครใช้คนนั้นได้เป็นสิริมงคลแก่ตัวแล้วแต่ใครมีแต่อืดอาดอืดอาดอยู่เรื่อย ท้าทายพระพุทธเจ้าด้วยกองมูดกองพูดเต็มหัวใจเจ้าของท้าทายเท่าไหร่มันก็ยิ่งจมแล้วกองมูดกองพูดนี่นะยาวกองมูดกองพูดไป ท้าทายกับทองคำทั้งแท่งคือธรรมอันเอกของศาสดา ไม่สมควรอย่างยิ่งเราที่เป็นมนุษย์และเป็นชาวพุทธให้พยายามพากันตื่นเนื้อตื่นตัวแก้ไขดัดแปลงตนเอง เราจะดีได้ทุกคน ทำไม่คือไม่ล้าสมัยสดๆร้อนๆที่จะ ทำคนให้ดี จากการปฏิบัติของตัวเอง และกิเลสก็เหมือนกันทำคนให้ชั่วจากกันหลงตามมันด้วยกันสดๆร้อนๆเหมือนกันไม่มีอะไรยิ่งหย่อนกว่ากันระหว่างกิเลสกับธรรมว่าอันไหนคืออันไหนล้าสมัย ไม่มี เวลานี้กิเลสมันกำลังทันสมัยล้ำยุคล้ำสมัยอยู่ในหัวใจสัตว์ ธรรมนี่ก้าวไม่ออกเพราะเราไม่นำมาก้าว ธรรมก็เลยกลายเป็นของคลือไปเสียเพราะเจ้าของทำตัวเป็นคนคลือจากธรรมทั้งหลายมันก็ไม่มีธรรม เมื่อหมุนธรรมเข้ามาสู่ใจธรรมทันสมัยทันที คว้าไหนได้นั่นแหละคว้าดีได้ดีคว้าชั่วได้ชั่ว มันอยู่กับหัวใจของเราทุกคน อย่าปล่อยอย่าวางตัวเองนะ เราอย่าไปเชื่อใครไม่ใช่ สรณังคัจฉามิของเราละ กิเลสความโลภสรณังคัจฉามิมีที่ไหนฮะ ความโกรธราคะตัณหาสรณังคัจฉามิ ได้ผัวได้เมียคนละ20 30คนละร้อยละพันสรณังคัจฉามิอย่างอื่นมีไหมล่ะมันไม่เห็นมีเห็นแต่มีแต่หมากัดกันในครัวเรือนนั่นเข้าใจไหมตั้งแต่ผัวเดียวเมียเดียวยังทะเลาะกันมันไม่ทะเลาะยังไงก็ไอ้ลิ้นกับฟันมันอยู่ด้วยกัน เคี้ยวไปเคี้ยวมามันก็กัดกันละลิ้นกับฟันกับผัวกับเมียลิ้นกับฟันเจ้าของก็คือสติ เป็นผู้คอยกำกับดูแลให้เคี้ยวไปเรื่องเคี้ยวนั่นนะ มีอะไรเคี้ยวลงไปอย่าเคี้ยวแต่ขี้หมูขี้หมาก็แล้วกันเข้าใจไหม